การดูแลสุขภาพองค์รวมโรคโควิด-19 ด้านร่างกาย จะมีมาตรการ DMHTT ซึ่งเป็นมาตรการที่ใช้ปฏิบัติที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ใช้ในการชะลอการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การรับประทานอาหารในสถานการณ์โรคโควิด-19 ควรรับประทานอาหารปรุงสุก ไม่รับประทานของดิบ เลือกใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่ผ่านการทำความสะอาด ไม่ใช้อุปกรณ์ร่วมกับผู้อื่น และดื่มน้ำสะอาดที่มีฝาปิด การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีในยุคโควิด การเตรียมยาสามัญประจำบ้าน ในช่วงนี้การอยู่บ้านและต้องลดการเดินทางออกจากบ้าน การเตรียมตัวจากการเจ็บป่วยต่างๆ ยาสามัญประจำบ้านเป็นสิ่งที่ควรเตรียมไว้ สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ